สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันในช่อง Anitha Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะทำสูตรลดน้ำหนักไวเหมือน สี่จี เลยค่ะทุกคน อย่างแรกเลยนะคะ เฟิร์นก็จะใช้เป็นกล้วยนะคะ หนึ่งลูก หลังจากนั้นเราก็ปอกเปลือกกล้วยกันเลยค่ะ เมื่อเราหั่นกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเต็มจานเล็กๆเลยนะคะทุกคน กล้วยเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นก็มีขายนะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าตลาดนัดหรือว่าแถวบ้านนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีขายนะคะ คือหาเอามาใช้สูตรนี้คือง่ายมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เฟิร์นก็จะมีนมนะคะ ก็คือนมเฟิร์นแนะนำให้เป็นรสจืดนะคะ ทุกคนจะดีมากๆเลยนะคะ เฟิร์นจะใช้นมแค่ครึ่งกล่องนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อ่า เรามาตวงนมกันค่ะจากนั้นนะคะ เฟิร์นก็จะนำส่วนผสมนะคะ นั่นก็คือกล้วยที่หั่นแล้วนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ นำมาใส่ค่ะ ใส่ไปในกลวยเลยนะคะ ต่อไปเฟิร์นก็จะใช้เป็นนมจืดนะคะ ที่ตวงเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ป- ปริมาณก็จะครึ่งกล่องนะคะ อ่า ใส่ไปได้เลยค่ะ นมจืดก็หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นนมโรงเรียนก็ได้นะคะ ยิ่งดีเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นสองสิ่งนะคะ เราก็นำไปปั่นค่ะ ปั่นให้เข้ากันนะคะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ จะดีมากๆ เมื่อเราปั่นเสร็จแล้วหน้าตาของน้องก็จะประมาณนี้ทุกคนคือดี น่าดื่มมากเลยค่ะ เฟิร์นแนะนำนะคะ การดื่มสูตรนี้นะคะ ต้องดื่มก่อนนอน สิบห้า นาทีนะคะ ตื่นมาเนี่ยรู้สึกว่า ขับถ่ายดีขึ้นแน่นอนนะคะ พุงยุบแน่นอน ดื่มติดต่อกัน เจ็ด วันนะคะ ก็ลดไว้ยิ่งกว่า สี่จี แน่นอนค่ะทุกคน ลองนำสูตรนี้ไปปรับเปลี่ยนใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ สำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักอยากควบคุมน้ำหนักนะคะ เฟิร์นเชื่อว่าดีเยี่ยมไปเลยค่ะ คืออร่อยมากค่ะทุกคน กลิ่นน้องเนี่ยประมาณออกนมนมนมแล้วก็ ผสมกับกลิ่นกล้วยละมุนละมุนนะคะทุกคน คือมันดีรสชาติก็ดีแนะนำเลยค่ะสูตรนี้ ขอบคุณค่ะ